ท่านครับมาเจอกันอีกแล้วครับกับเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลซึ่งคลิปนี้ก็มีความเคลื่อนไหวแบบว่าจัดๆเลยต่างชาติเนี่ยปลื้มเราอีกแล้วครับมีเรื่องให้ปลื้มทุกวี่ทุกวันจริงๆสำหรับสาวไทยโดยความเคลื่อนไหวหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราเนี่ยเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 3-0 เซตครับเรียกว่าเกาหลีใต้เนี่ยแทบหมดสภาพครับขนาดนำเราไปเยอะนะในเซตสุดท้ายแล้วก็มีโอกาสชนะเราแต่เขาก็ยังยกย่องทีมชาติไทยของเราครับแล้วก็ยกย่องทัดดาวว่าในการเอาชนะเกาหลีใต้เนี่ยทัดดาวมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากกับการบล็อกของเขาโดยเขาเนี่ยก็บอกว่าทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มบล็อกได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลเนชั่นลีก โดยทัดดาวนึกแจ้งเนี่ยรับหน้าที่บล็อกไป 7 ครั้งจาก 13 ครั้งของทีมชาติไทยและก็แซงหน้าชนะเกาหลีไป 3-0 เซตและมีสถิติการแข่งขันคือแพ้ 2 ชนะ 2 ทำให้ไทยเนี่ยขึ้นสู่อันดับที่ 8 ของอันดับปัจจุบันขณะที่เกาหลีเนี่ยต่อสู้อย่างหนักแต่ก็ต้องแพ้รวด 4 แมตช์ตั้งแต่เริ่มการแข่งขันและนอกจากการบล็อกในเกมกับเกาหลีแล้วไทยยังเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการตีทะลุบล็อกสำเร็จ 48 ครั้งและชชนโมกศรีเองก็ทำไป 20 แต้มซึ่งตรงกันข้ามกับพิมพิชยาที่ทำได้ 13 คะแนนขณะที่ทัดดาวเนี่ยบล็อกเกอร์ตัวกลางคนนี้ก็ฟอร์มโดดเด่นบล็อกไป 4 แต้มจาก 7 แต้มรวมเป็น 11 แต้มถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยในครั้งนี้จริงๆเนี่ยนะครับก็เป็นสื่อระดับโลกอย่าง VNL ครับที่ตีข่าวใหญ่เลยนะครับกับทีมชาติไทยหลังจากที่เราคว่ำเกาหลีได้ซึ่งเห็นไม่บ่อยครับที่เขาจะยกย่องต่างชาติขนาดนี้สำหรับฝรั่งนะครับอันนี้ยกย่องเรามากครับ VNL ถือว่าเราเนี่ยเป็นลูกรักเลยก็ว่าได้ครับกับศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ยส่วนทางฝั่งสื่อเกาหลีบ้างครับสื่อเกาหลีเองก็ไม่ได้เข้าข้างชาติตัวเองเลยครับหลังจากที่แพ้เราแต่ว่ากลับมาชมทีมชาติไทยเรามากกว่าซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยก็ตีข่าวเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าการแพ้ไทยเนี่ยน่าตกใจมากเพราะว่านัดที่แล้วเล่นกับตุรกีกับแคนาดาและสหรัฐนั้นมีความสูงและพละกำลังเป็นรองซึ่งเราแพ้เนี่ยก็ไม่แปลกแต่ว่าการพ่ายแพ้กับไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้จริงๆแม้ว่าความสูงเฉลี่ยจะใกล้เคียงกันแต่ว่าเกาหลีก็แพ้ไทยทั้ง3นัดตั้งแต่โอลิมปิกที่โตเกียวระดับวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีเนี่ยตามหลังไทยมากเลยในเกาหลีเขาพยายามอย่างหนักในเซตแรกแต่ว่ายอมแพ้โดยเปล่าประโยชน์เนื่องจากจำนวนเกมรุกที่หลั่งไหลเข้ามา จนถึงกลางเซตก็ยังสูสีกันกับไทยอยู่แต่สุดท้ายก็ต้านไทยไม่ไหวแพ้ไปในที่สุด ต้องยอมรับทีมชาติไทยเพราะว่าชุดนี้เขามาแกร่งจริงๆนี่ครับสื่อเกาหลีเองก็ออกแนวชื่นชมไทยนะครับแล้วก็ ไม่น่าชื่นชมทีมชาติตัวเองนะครับที่แพ้เราและเกาหลีเองก็แพ้รวดทั้ง4แมตช์เลยครับเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากนะครับเกาหลี ซึ่งก็ยังไม่พอแค่นี้ครับหลังจบเกมแฟนๆต่างชาติทั่วโลกเนี่ยก็ได้เห็นภาพที่อัชราพรเข้าไปปลอบผู้เล่นเกาหลีซึ่งเขาเองก็น่าจะรู้จักกันและก็สนิทกันพอสมควรเลยครับโดยหลังเกมเนี่ยเพียวเองก็ได้เข้าไปพูดคุยปลอบใจกับผู้เล่นเกาหลีรายนี้ครับทำให้มีภาพออกมาซึ่งนั่นก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยต่างชื่นชมสาวไทยเลยเลยครับบางก็บอกว่าสาวไทยของเราเนี่ยน่ารักมีจิตใจที่ยอดเยี่ยมหรือบอกว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มที่จะหลงรักไทยแลนด์เรามากขึ้น คือต่างชาติชอบเรามากครับกับซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้ที่เราเนี่ยมีน้ำใจนักกีฬาและก็เข้าไปปลอบผู้เล่นคู่แข่งครับซึ่งเพียวเองก็น่าจะรู้จักกันเลยครับเข้าไปปลอบใจกันหรือว่าอีกหนึ่งจังหวะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกันครับที่พรพันธ์เนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวฝรั่งเป็นภาษาอังกฤษแบบคล่องแคล่วปรีเลยนะครับโดยกัปตันผู้เนี่ยเธอก็ยกมือไหว้ขอบคุณพิธีกรครับที่แสดงความยินดีกับชัยชนะของไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งครับการไหว้ของไทยเราก่อนที่พรพันธ์เนี่ยจะตอบคำถามว่าเรามีความเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากพวกเราทำการบ้านมาอย่างหนักก่อนที่จะเจอกับเกาหลีใต้และก็ต้องยกเครดิตให้กับทัดดาวเธอบล็อกได้แข็งแกร่งมากๆและหัตถยาก็เหมือนกันและเมื่อพรพันธ์เนี่ยถูกถามว่าคาดหวังอย่างไรกับเนชั่นลีกอีก2สนามที่เหลือพรพันธ์เนี่ยก็ตอบว่าเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายในการเก็บชัยชนะที่ตุรกีได้ทั้ง2นัดแล้วส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยยังตอบไม่ได้รู้แค่ว่าจะทำให้ดีที่สุดเหมือนเช่นเคยก่อนที่พิธีกรเนี่ยจะบอกลาครับและก็ได้กล่าวขอบคุณพรพันธ์และยังชมด้วยว่าทีมไทยเนี่ยเล่นได้สนุกทุกแมตช์จริงๆทำเอาพรพันธ์เองก็เขินม้วนตัวเลยครับแต่ก็ไม่ลืมนะที่จะยกมือไหว้ขอบคุณนี่ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับสาวไทยซึ่งก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับในช่วงสัมภาษณ์ไประยะหนึ่งเนี่ยฝรั่งตัวน้อยเองครับสาวฝรั่งตัวน้อยข้างหลังการสัมภาษณ์ก็ได้แสดงความน่ารักออกมาให้เห็นครับคือยืนรอถ่ายรูปกับพรพันธ์เนี่ยเพียบเลยครับซึ่งหนูน้อยรายนี้เนี่ยก็มองแล้วมองอีกเพื่อที่จะรอถ่ายรูปแล้วก็ให้พรพันธ์เนี่ยสัมภาษณ์จบสาวน้อยฝรั่งก็ปีเข้ามาหาพรพันธ์เลยนะครับเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากนะครับการที่จะให้ต่างชาติยอมรับเราแบบนี้แอดว่าเป็นเรื่องที่ยากอีกเรื่องหนึ่งเลยและชาติอื่นเนี่ยแทบไม่ค่อยมีแบบนี้ครับแต่ถ้าเรามีเยอะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ย friendly กับทุกคนด้วยแฟนวอลเลย์บอลก็เลยอยากเข้าหามากขึ้นนะครับ สำหรับสาวไทยเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ดังไกลทั่วโลกเลยครับตอนนี้เอาเรามาต่อที่อีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันครับคือมาดูสถิติกันบ้างครับหลังจบเกมคือ2สาวไทยเราเนี่ยก็ติดท็อปสถิติยอดเยี่ยมครับหลังจากจบการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสัปดาห์แรกซึ่งมีนักตบสาวไทยเนี่ยเพียง2คนเท่านั้นครับที่ติดท็อป 10 ในนักกีฬายอดเยี่ยมต่างๆของเนชั่นลีกครั้งนี้เลกแรกนะครับซึ่งคนแรกเนี่ยก็เป็นชมพู่พรพันธ์เกิดปราดครับเจ้าตัวเนี่ยติดอันดับ2ครับเป็นเซตเตอร์ยอดเยี่ยมมีสถิติเนี่ยเซตสำเร็จ 79 ครั้งครับพลาด 5 ครั้งและก็พยายามที่จะเซตเนี่ย298 ครั้งและมีค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ 19.75 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จอยู่ที่ 6.68% ครับก็รวมทั้งหมดเนี่ย382 ครั้งในการเซตนะครับสำหรับพรพันธ์ถือว่าเยอะมากๆครับและก็ติด top 10 เป็นอันดับ 2 ของการเซตยอดเยี่ยมด้วย ซึ่งไม่ธรรมดานะครับพรพันธ์เนี่ยคือเขาติด top 1 มา 2 วันเลยครับและวันสุดท้ายก็โดนแย่งตำแหน่งไปครับส่วนอีกคนหนึ่งครับก็เป็นปิยนุชแป้นน้อยครับที่ติดอันดับรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมโดยสถิติรับเสิร์ฟสำเร็จ 27 ครั้งครับพลาดเพียงแค่ 4 ครั้งและก็พยายามที่จะรับเนี่ย35 ครั้งครับค่าเฉลี่ยต่อแมตช์เนี่ย 6.75 ครับคิดสำเร็จเนี่ยเป็น 40.91% ก็รวมทั้งหมดเนี่ย66 ครั้งครับที่เขารับเสิร์ฟก็เป็นหนึ่งคนที่สถิติยอดเยี่ยมนะครับส่วนผู้เล่นที่ทำแต้มยอดเยี่ยมเนี่ยชัชออนติดอันดับที่ 12 ครับเขาก็ทำไป 60 กว่าแต้มเลยครับชัชออนนัดล่าสุดเนี่ยซัดไป 20 แต้มนะครับเยอะมากตอนนี้เนี่ยกระแส fever มากครับไม่ว่าจะเล่นนัดไหนก็มีทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเชียร์และก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยเอามาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายครับเรียกว่าเอาฮาหรือเอาจริงครับแฟนลูกยางอาเซียนหรือว่าแฟนเหงียนเนี่ยต้องการ1ทีมเสียบแทนเกาหลีใต้ในศึกเนชั่นลีกนะครับซึ่งจากฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังของทีมชาติเกาหลีใต้ครั้งนี้ครับก็ทำให้มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามได้โพสต์ข้อความบน Facebook ครับปลุกกระแสฮึกเหิมครับให้ทีมบ้านเกิดตัวเองโดยการขอเข้าเป็นทีมหลักแทนเกาหลีใต้ครับโอ้โหทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายครับชาวเน็ตเองก็ตั้งคำถามนะบอกว่าเวียดนามเนี่ยจะมาทำไมครับไม่ผ่านการคัดเลือกแล้วจะมาเล่นได้ยังไงครับกะจะเสียบแทนเกาหลีใต้ด้วยคือชาวเน็ตทั้งเวียดนามและก็อาเซียนก็ซิงไปตามๆกันครับเวียดนามเสนอตัวเข้าแข่งขันด้วยนะมีด้วยนะครับแบบนี้ซึ่งเวียดนามเนี่ยก็ต้องแข่งขันศึก AVC Challenge ครับในระหว่างวันที่ 18 ถึงมิถุนายนครับโดยอินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพและถ้าได้แชมป์เวียดนามเองก็ต้องไปแข่งขันรายการ World Challenge ครับในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับ การที่จะมาแข่งในชั้นลีกเนี่ยเป็นเรื่องยากครับเวียดนามก็ต้องทำฟอร์มให้ดียากสุดๆเลยครับและก็จะมีแข่งขันต่อในวันที่ 15 มิถุนายนพบกับเยอรมนีครับเวลาตี 3วันที่ 16 เนี่ยจะพบกับสหรัฐอเมริกาเวลาเที่ยงคืนครับและวันที่ 17 เนี่ยก็จะพบกับเซอร์เบียเวลา 7 โมงตรงวันที่ 19 จะพบกับโครเอเชียครับเวลาเที่ยงคืนเหมือนกันโอ้โหเวลาคือเตะดึกมากครับถ้าใครดูเนี่ยก็เตรียมที่จะขอบตาดำเลยครับ15 16 17และก็ 19 ยังไงก็อย่าลืมตามกันครับวันนี้สาวไทยก็กำลังเดินทางครับไปประเทศบราซิลและคาดว่าจะเดินทาง 24 ชั่วโมงเต็มก็ต้องให้กำลังใจสาวไทยไปด้วยกันนะครับกระแสกำลัง fever ยิ่งไปเล่นที่โซนอเมริกาใต้เนี่ย FC บราซิลยิ่งเยอะนะครับเอาละครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบ